เต้ยจรินทร์พรเปิดใจพูดถึงอาเล็กโบหลัง in love กันหนักมาก จากกันด้วยต่างคนต่าง move on และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ระหว่างเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติและอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธตอนนี้ทั้งคู่ก็ต่างมีสถานะ in love กับหวานใจคนใหม่ ที่สาวเต้ยก็ขออุบเงียบก่อนว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร บอกเป็นดวงที่หมอดูบอกห้ามเปิด ในขณะที่อาเล็กก็เป็นหวานใจของโบเมลดาที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แซวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเต้ยได้เปิดใจถึงอดีตแฟนอาเล็กผ่านรายการสามแซบหลังที่หนุ่มอาเล็ก in love ซึ่งเต้ยและโบนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ มีการคอมเมนต์ชมกันและกัน งานนี้เต้ยบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ เริ่มจากน้องโบมาคอมเมนต์แต่มันไม่มีอะไรเลย คุยเล่นกันเต้ยเอ็นดูน้องค่ะ ถามว่าตอนนี้ถึงแม้จะเลิกรากันไปแล้ว เต้ยก็ยังคุยกันได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้ เต้ยบอกว่าคุยได้ค่ะ เราก็แบบรู้สึกว่ายินดีกับเขามากๆ ถ้าเขาจะมีความสุขก่อนจะรู้เขาคุยกันเต้ยมีแอบคิดว่าน้องโบกับเล็กนี่น่าจะได้นะ เหมือนแบบเห็นว่าข่าวขึ้นมาด้วยกันก็ใช้เซนส์ของเรา ถามว่าอาเล็กมีการมาคุยไหมว่าจะจีบน้องโบ เต้ยบอกว่าคุยกันว่าถ้ามีใครไปคุยกับใครก่อนก็บอกด้วยละกัน เราทำงานในวงการบันเทิงด้วยก็มีรู้รู้มา เราสืบทราบมาก็แซวนาง นางก็ทำตัวไม่ถูกว่าไม่รู้จะบอกยังไง แต่เต้ยก็ไม่อะไรชิลมากเขา happy มาก เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจริง ๆ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ